สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ที่ชมนะคะ ไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้ในเพจ Yoga with Kru O วันนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่แปดนะคะ
แปดแล้วใช่ไหมคะ
แปดแล้วค่ะ เดินทางมาอย่างยาวไกลมาถึงใกล้ปลายทางแล้ว อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะไลฟ์กันนะคะ เกี่ยวกับหินนะคะ แล้วก็ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับโยคะโภชนะบำบัด วารีบำบัด สุคนธบำบัดนะคะ ด้วยกัน สิบ อี พี นะคะ เป็นการให้ความรู้แก่ผู้ที่ติดตาม Yoga with Kru O นะคะ แล้วก็เป็นการส่งการบ้านให้คุณครูดานะคะ ผู้สอนด้วยนะคะ คุณครูทิยดาวรารัตน์นะคะ ในวันนี้ค่ะ อี พี เนี้ยเป็น อี พี แปด พรีเมียม พรีเมียมมากๆ เพราะว่าพอเราออกมานอกสถานที่นะคะ ก็เป็นการท้าทายว่าจะมีคนบ่นไหม ว่าครูไม่ได้ยินอีกแล้วอยู่ในห้องก็ยังยากนะ
เสียงเบา
ยังจะ <laughs> ยังจะมาท้าทายนะคะ ยังมาท้าทายในที่โล่งแล้วก็ไลฟ์สดอ่ะแต่ว่าวันนี้ก็คือกระเถิบเก้าอี้มาใกล้กับกล้องนะคะ คาดว่าน่าจะได้ยินนะคะ ถ้าอย่างไรก็ส่งนะคะ คอมเมนต์ใดๆนะคะ ทักทายมาบ้างก็ดีนะคะ เมื่อเช้าโปรยไปแล้วนะคะว่า เกี่ยวกับหัวข้อนั่งโง่ๆนะคะสำหรับคำว่านั่งโง่ๆเนี่ย ในในใจแต่ละคนน่าจะมีแบบความรู้สึกต่างกัน วันไหนที่เรารู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าอยากนั่งโง่ๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ละคนก็ได้ได้ให้ได้แบบแสดงความคิดเห็นนะ ครูส่งไปสี่รูปนะคะ ในสถานที่ที่ว่า ถ้าเลือกได้อยากไปที่ไหนในการนั่งโง่ๆนะคะ ตอบมาเยอะมากก็คือทะเล นะคะ ตอบมาเยอะมากก็คือทะเล แล้วส่วนคน ผู้ที่ตอบทะเลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยนะคนโคราชเนาะไม่ค่อยได้ไปทะเลนะก็มีความอยากนะคะ อยากที่จะไปสัมผัสน้ำเนาะแต่ทีนี้เดี๋ยววันนี้ช่วงเวลาเนี้ยที่เราไลฟ์สดกันเนี่ยอยากจะถามว่าช่วงไหนช่วงเวลาไหนนะคะ ที่พี่พิสมัยแล้วก็พี่ก้อง อยากนั่งโง่ๆนะคะ อยากนั่งโง่ๆเนี่ย นั่งโง่ๆอ่ะ ถามพี่ใหม่ก่อน
พี่พี่นะคะก็จะมีสองช่วงเวลาจะวันวันว่างก็เออวันเนี้ยขอไม่ทำอะไรสักวันไปนั่งโง่ๆหรืออีกวันนึงก็คือ เราทำงานทำอะไรอยู่มันคิดไม่ออกมันไม่มีทางออก ปล่อยไปนั่งโง่ๆไม่ต้องคิดอะไร
วันว่างกับวันที่คิดอะไรไม่ออก
ใช่
สองวันเนี้ยสองช่วงเนี้ยที่จะอยากนั่งโง่ๆ
ใช่ค่ะปล่อยคือไม่ต้องคิดอะไรนั่งโง่สบายจิต เฮ้ย
จิบอะไรคะ
ขาดไม่ได้
ของร้อนหรือของเย็น
แล้วแต่ว่าอากาศค่ะถ้าอากาศอากาศเย็นก็น่าจะเป็นของร้อนกาแฟ
อ่า อ่า
ร้อนๆสักแก้ว
อ่า
ถ้าอากาศร้อนก็ขอเย็นๆสักหน่อยแบบชื่นใจชื่นใจสดชื่นสดชื่นประมาณนั้น
อืมอ่าสำหรับพี่ใหม่นะคะ ก็ตอบมาแล้วว่าในวันที่ คิดอะไรไม่ออก
ค่ะประมาณนั้น
กับช่วงว่างนะ
ค่ะช่วงว่าง
ว่างก็อย่างนั่งโง่ๆคิดอะไรไม่ออกก็อย่างนั่งโง่ๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเราใช้เวลานั่งโง่ๆนานไหมพี่ที่แบบพอจะจำได้ ใช้ระยะเวลาในการนั่งโง่ๆอ่ะนานประมาณไหน
อ๋อของพี่ใช่ไหมคะ เครื่องดื่ม
พูดหมด เครื่องดื่มหมดแก้วก็พอละ
ค่ะ ใช่เพราะว่า มันชื่นใจโอเคมันมีอะไรเข้ามาให้สดชื่นแล้วพร้อมที่อยากไปต่อ
อืม โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค แล้วสำหรับพี่ก้องล่ะคะ ช่วงเวลาไหนที่รู้สึกว่าอยากนั่งโง่
ของพี่เนาะ ก็นิดนึงนิดนึงคำว่า อยากนั่งโง่ๆเนี่ยเขาบอกว่ามันมาจากภาษาดัช
ๆอ่า
ชาวดัช
อ่า
คำว่านิกเซน
อ่า
นะคะ ซึ่งก็คือศิลปะของการปล่อยวาง
อ่า
นะคะ ซึ่งสำหรับก้องเองแล้วเนี่ยก็คืออยากนั่งโง่ๆเนี่ยก็คือช่วงช่วงเย็นๆเนาะช่วงเย็นๆมันน่าจะได้บรรยากาศ
อืม
นะอาจจะ
อ่า
เดินอาจจะนั่งปล่อยจิตใจยังไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องเอาปัญหามาใส่ในตอนนั้นปล่อยวางดูนกดูชมไม้หรือนั่งจิบน้ำเย็นๆไป นะให้ปล่อยวางจิตใจของเรา
อืม
นะน่าจะดีค่ะน่าจะดีประมาณนี้ค่ะ
ของพี่ก้องเนี่ยระบุว่าช่วงเย็นอย่างนั่งโง่ๆ
ใช่ ช่วงเย็นๆ
เช้ากลางวันเนี่ยยัง
เช้ากลางวันน่าจะกลางวันน่าจะนอนค่ะ <laughs> น่าจะพักผ่อน
อันนี้เราต้องดูวัยด้วยนะคุณเออรู้แล้วเราลืม
ใช่ เอ
<laughs> เราลืมไปว่าเพศและวัยมีส่วนกับการนั่งโง่ๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อใช่ใช่ อ่า
อันนี้เป็นมุมมองของสองสาวนะคะสำหรับพี่ก้องเนี่ยอยากนั่งโง่ๆช่วงเย็น และระยะเวลาของการนั่งโง่ๆน่าจะตะวันตกดินหรือเปล่า
น่าจะไม่เกินสิบนาทีอ่ะไม่น่าจะเกินนั้นอ่ะอ่า
อ่า
ต้องต้องเวลาที่หิวข้าว
อ๋อ
กินเมนู
อ๋อพอช่วงเย็นหิว
ประมาณนั้น
นั่งโง่แป๊บหนึ่งแล้วก็พอหิวข้าวแล้วไปทานข้าว
อ่า พอหิวข้าวก็อ่าได้เวลา
อันนั้นก็จะมี
ได้เวลามื้อเย็นก็หยุดละ
ระยะเวลาจำกัดของการนั่งโง่ๆอีกนิดนึงนะคะ
อ่าใช่ใช่
แล้วหลังจากนั่งโง่ๆคิดว่าได้อะไร
มันก็เป็นเหมือนปลดปล่อยอะเนาะมันจิตใจเราก็จะเออสบายใจเราก็ฟูขึ้นอ่ะเออใจฟูเออเราสบายใจละ ไม่ต้องไปมีอะไรเครียดเราเออโล่งอ่ะมันโล่งสมองโล่งประมาณ
อ่า ใจฟู
อ่า
พี่ใหม่ละคะ
ของพี่ก็เหมือนกันพอมานั่งโอเครู้สึกดีละ
อืม
พร้อมไปต่อ
อ่า
อ่ ใช่
ก็คล้ายกันเลยนะคะ ก็คือเหมือนเป็นการชาร์จแบตเนาะ
อ่าใช่
การนั่งโง่ๆหลังจากนั่งโง่ๆในแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนแล้วอ่ะก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายใจใจฟูเหมือนเติมเติมเต็มนะคะ เหมือนได้ชาร์จแบตนะคะ ใช่เพราะว่าการนั่งโง่ๆจริงๆแล้วอะค่ะ ในมุมมองของครูโยคะนะคะ ก็คิดว่าการนั่งโง่ๆเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะคำว่านั่งโง่ๆจริงๆแล้วอ่ะคิดว่าในใจของทุกคนอ่ะจะต้องสะท้อนว่าอยากพัก นะคะ ได้ข้อสรุปคร่าวๆว่า ร่างกายจริงๆอ่ะอยากพักแล้วจนมันบอกว่าเฮ้ยอยากนั่งโง่ๆนั่งโง่ๆคือไม่ทำอะไร คือไม่ทำอะไรแล้วจริงๆอะค่ะ คือนั่งแล้วก็ปล่อยร่างกายไม่มีกิจกรรมแล้วนะคะ ในช่วงนั่งโง่ๆเนี่ยไม่ใช่ว่านั่งโง่ๆแล้วยังไถ สไลด์แบบมือถืออยู่อันเนี้ยยังไม่ได้นั่งโง่ๆเต็มรูปแบบนะคะ ทีเนี้ยทุกคนก็คิดว่านั่งโง่ๆจะมีหลายรูปแบบแหละ ที่ผ่านมามีชวนเพื่อนไปบ้างทำเองบ้างอะไรว่ากันไป แต่วันนี้ที่เราออกมานอกสถานที่อะค่ะ ก็ไม่พ้นที่จะยังไงนะคะ ในฐานะครูโยคะ แล้วก็เป็นนักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม ก็เลยได้นำหินท่าโยคะและการฝึกนะคะ ที่จะช่วยให้ดูแลและเติมเต็มร่างกายและจิตใจได้อย่างสมดุลเนี่ยเพราะทำให้การนั่งโง่ๆเป็นการนั่งโง่ๆแบบพรีเมียมนะคะ โดยที่เราจะมีสามขั้นตอนเนาะสามขั้นตอนในการนั่งโง่ๆของเราก็คือหนึ่งขั้นตอนของการ detoxify หรือ cleansing นะคะ เป็นการล้างพลังงานที่ไม่สมดุลนะคะ สองเป็นการทำให้เกิด balance หรือ balancing ก็คือเติมความสมดุล ล้างแล้วก็เติมสมดุล จากนั้นค่อยไป treatment นะคะ ก็คือบำรุงนะคะ บำรุงกายและจิตนะคะ โดยที่ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเราใช้หินนะคะในการ cleansing หรือ detoxify นะคะ ส่วนขั้นตอนที่สอง balance เนี่ยใช้การหายใจนะคะในอัตราส่วนหนึ่งต่อสองที่คราวก่อนได้ลองฝึกกันไปแล้ว และอันที่สามก็คือ การ treatment คือเติมเต็มพลังชีวิตจะเติมเต็มได้ด้วยอาหารนะคะสำหรับวันนี้เรามาใกล้กับแหล่งของ เครื่องดื่ม อร่อยอร่อยนะคะ เราก็เลยได้ไปแบบอ่าเราได้ไปเราได้ไปสอยนะคะ ไปจุดเช็คอินที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง แล้วก็นำมาละ เราจะเติมเติมเต็มนะคะ พลังชีวิตแล้วก็พลังจิตใจด้วยกันดื่มเครื่องดื่มที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ เป็นสามขั้นตอนเดี๋ยวเราเริ่มก่อนเนาะ
เริ่มขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ Kru O ทำอะไรคะ
ก็จะใช้หินหิน
เอ่อใช้หินใช่ไหมคะ
หินหิน อ่าใช่ หินก็คือหินชุนไกนะคะอ่า นี่นะคะ หินชุนไกก็คือหินที่มี แสงสีดำนะคะ ชัดเจน หินสีดำชุนไกเนี่ยจะเหมาะกับการ cleansing หรือ detoxify พลังงานที่ไม่สมดุลที่ไม่เข้ากันกับเรา ทีนี้เวลาเราใช้หินในการเคลียร์พลังงาน เราจะวางไว้ใต้เก้าอี้ ถ้าเรานั่งเก้าอี้อยู่ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวครูก็จะได้นำมาแล้วค่ะนำหินอ่ะหินชุนไกไปวางไว้ใต้เก้าอี้ของแต่ละท่านแล้วแหละ เพื่อพร้อมที่จะ detoxify หรือว่า cleansing พลังงานนะคะ ทีนี้เราก็นั่งละ จัดท่วงท่าให้สบายๆ เราจะอยู่ในการ cleansing เนี่ยประมาณ ห้า นาทีโดยประมาณ แต่ว่าระหว่างนี้ค่ะให้สองสาวเนี่ยเขา detoxify ไปครูจะบอกว่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้มีหินนะคะ ในการ ที่จะชำระล้างพลังงานที่ไม่สมดุลอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ใช้น้ำก็ได้ มีกะละมังเล็กๆอะค่ะ ใช้น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ผสมกับเกลือ น้ำแค่อุณหภูมิห้องปกติค่ะ ก็เอาเท้าแช่ลงไปในน้ำที่ผสมเกลือนั้นนะคะ แช่ไปสักครู่ก็เทียบเท่ากับเหมือนกับเราได้ไปทะเลแบบกรุบๆอะทะเลทิ้งไปก่อนเอาใกล้เคียงนะคะ เพราะว่ามีคนตอบมาว่าอยากไปทะเลเยอะ เอาน้ำใส่เกลือก่อนเนาะก็ช่วยได้เหมือนกันก็เอาเท้าสองข้างอะค่ะ แช่ลงไปในน้ำถ้ามีถังหรือกะละมังใหญ่หน่อยอะค่ะ สูงหน่อยก็ดีค่ะ ให้แช่ตั้งแต่เท้าท่วมขึ้นมาจนถึงใต้เข่าเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่พอจะ มีอ่างอ่างแช่น้ำนะคะที่แบบใหญ่ๆนะคะ ในห้องน้ำเนี่ยก็สามารถแช่ครึ่งตัวนะคะ ให้เหนือสะดือขึ้นมาหน่อยหนึ่งได้เลยนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของระบบย่อยอาหารด้วย แล้วก็แช่ไปสักครู่เหมือนกัน สิบห้า นาทีได้เลย หลังจากแช่เสร็จก็อาบน้ำตามสะดวกเลยตามปกติค่ะ ก็จะเพิ่มพลังนะคะ เป็นการดีท็อก พลังงานที่ไม่สมดุลที่ไม่เข้ากันกับเรา แล้วก็เดี๋ยวจะได้ได้เป็นการเติมธาตุดินธาตุน้ำด้วยนะคะ อ่าโอเค ทีเนี้ย คร่าวๆแล้วแหละเรานั่งกันมาสักพักแล้วนะคะ กับหินที่อยู่ใต้เก้าอี้ก็คือชุนไกมันเป็นการ detoxify ไปละ ขั้นที่สองเนี่ยคือการทำ balance นะคะ balance ที่ง่ายที่สุดไม่ต้องใช้เครื่องมือ และมีอยู่ในตัวเราทุกคนนั่นก็คือลมหายใจ การนั่งโง่ๆจริงๆอะค่ะ พอไม่คิดอะแล้วไม่อยู่กับลมหายใจได้เป็นการนั่งโง่ๆพรีเมียมนะคะ นั่งโง่ๆแบบมีสตินะคะ รู้ลมหายใจนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะฝึกการทำไปด้วยกันนะคะ ถ้าใครฟังอยู่ดูอยู่นะคะ เราจะฝึกการอัตราส่วน สี่ต่อแปด นะคะ สี่ต่อแปด ก็คือหายใจเข้าจมูก ปิดริมฝีปากให้สนิท สี่ วินาที และตอนหายใจออกค่ะ เปิดปากนิดนึง แค่ประมาณเปิดปากเข้าขนาดหลอดหลอดดูดน้ำอะค่ะ เปิดปากนิดนึงให้ลมหายใจที่ผ่านช่องปากปะทะกับเพดานปาก แล้วออกมาช้าๆประมาณ แปด วินาทีนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้สองสาวนะคะสองสาวจะปิดเปลือกตาถ้าใครฟังอยู่นะคะปิดเปลือกตาเราจะหายใจเข้าออกอัตราส่วนสี่ต่อแปด ห้ารอบไปด้วยกันนะ นั่งให้สบาย ปิดเปลือกตา ให้รู้สึกบ่าซ้ายขวานะคะผ่อนคลาย ยกยืดกระบังลมขึ้นมานะคะเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ปอดของเราได้รับอากาศที่ดี รู้สึกที่แก้มก้นซ้ายขวาว่านั่งลงไปกับพื้นเบาะเก้าอี้อย่างมั่นคง ตอนนี้ถ้าเท้าสัมผัสพื้นอยู่ก็ให้รู้สึกที่ฝ่าเท้าซ้ายขวานะคะ วางที่พื้นอย่างมั่นคงเช่นเดียวกันเชื่อมร่างกายของเรากับ พื้นแผ่นดินนะคะเป็นความมั่นคงในท่านั่งก่อน เอาละค่ะ ในการฝึกตั้งใจไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะพร้อมแล้วไปด้วยกัน หายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ หายใจออกเป่าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง หายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ หายใจออกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง หายใจเข้าสบายหนึ่งสองสามสี่ หายใจออกผ่อนคลายแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง หายใจเข้ารู้ตัวหนึ่งสองสามสี่ หายใจออกผ่อนคลายแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอีกรอบเข้าหนึ่งสองสามสี่ ออกสบายแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ตอนนี้หายใจตามธรรมชาติแต่ยังคงปิดเปลือกตาไว้นะคะ จากนั้นเคลื่อนสองมือมาและถูฝ่ามือสองข้างให้เกิดความอุ่นร้อน พอเมื่อสองมือนั้นอุ่นร้อนแล้วปิดรอบกระบอกตาไม่ถูกเปลือกตานะคะ จากนั้นหายใจเข้าออกสบายสักสามลมหายใจ จากนั้นค่อยลืมตาแล้วกระพริบตาในฝ่ามือ สักสองสามครั้ง เข้าสายตาลงต่ำไว้นะคะแล้วค่อยลดมือลง เคลื่อนระดับสายตาของเรานะคะที่พื้นไปจนชนขอบนะคะกำแพงนะคะที่อยู่เบื้องหน้าแล้วค่อยๆเคลื่อนระดับสายตาให้อยู่ในระดับสายตาปกติ
วันนี้ไม่มีกำแพงค่ะครู
ครูก็ติดปากไงเพราะว่าคนที่ดูไลฟ์อยู่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง อ่า อันนี้ขั้นตอนที่สองผ่านไปแล้วนะคะอ่าเราใช้หินในขั้นตอนที่หนึ่ง cleansing detoxify ขั้นตอนที่สอง balancing โดยการใช้ลมหายใจ เราก็ได้อะไรแล้วคะเราได้ธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็อากาศเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเพิ่มธาตุไฟกันต่อนะคะโดยความรู้เกี่ยวกับโภชนะบำบัด เป็นการทรีทเมนต์ที่ดีค่ะการทานอาหารที่มีคุณภาพสดใหม่ แต่ควรอร่อยด้วยนะมันจะฟูใจนะคะวันนี้เราเลือกง่ายๆก็คือเราเลือกเครื่องดื่มที่จะทำให้เราฟูใจมาทรีทเมนต์ค่ะ อ่ะยกขึ้นมาค่ะ <laughs> เราไปถอยมาแล้วเราไปถอยมาแล้วนะคะ
เราปล่อยมาแล้ว
ของพี่ก้องเออของพี่ก้องเนี่ยฟูใจเมนูใดคะ
อเมริกาโน่มะนาวน้ำมะนาว
อ่า
มะนาวค่ะ
ของพี่ของพี่ก้องโน่ผึ้งมะนาว
โน่มะนาว
ของพี่ไหม
มัทฉะมะนาวค่ะ
มัทฉะผึ้งมะนาวนะคะสองส่วนของผู้โอเนี่ยวันนี้เลือกมอคค่ามอคค่าร้อนนะคะอยากได้ทั้งกาแฟแล้วก็ได้อยากได้กลิ่นของ
ตากล้องเรื่องอะไรคะตากล้อง
ตะกล้องนะคะ
ตากล้องเป็นอเมริกาโน่น้ำส้มค่ะ
อ่า
นี่ไงทุกคนจะมีแบบ ความฟูใจต่างกันเนาะนี่แหละอาหารเป็นยาถึงแม้ไม่ใช่ยาจริงๆนะคะแต่ว่ามันได้ความสุขทางใจทีเนี้ยหลักในการที่จะทรีทเมนต์กายใจที่ดีในการทานก่อนจะทานนะคะที่จะเป็นการฟื้นฟูผัสสะนะคะหรือการรับรู้ของเราอะค่ะเราต้องทำอะไรบ้างคะพี่ ดูก่อนนะดูก่อนนะว่าเราจะทานอะไรเราดูก่อนค่ะทุกคน เราดูก่อนนะว่าเราจะทานอะไรเราจะดื่มอะไรอ่ะหลังจากดู
อม
อ่าอ่าดมนะคะนิดนึงนะ อืมให้ได้ใช้สายตาให้ใช้จมูกนะคะจากนั้นค่อย อ่าจิบจิบขึ้นมาแล้วอมก่อนนะอย่าเพิ่งนะ จิบก่อน อมให้มันรู้รสนะคะแล้วค่อยกลืนนะคะ ดูดมอมกลืนอันนี้คือหลักในการ ดูแลสุขภาพด้วยอาหารนะคะเลือกอาหารก่อนแล้วก็ดูดมอมกลืนนะคะอันนี้ แล้วจะทำให้ระบบประสาทสมองของเราได้รับรู้ว่าเราได้ทานอะไรเข้าไปมีรสชาติอย่างไร เป็นการฟื้นฟูนะคะการรับรู้ที่ดีเพราะอะไรคะ เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าเราต้องการนั่งโง่ๆนั่นคือเราอยากช้าถูกไหมคะนั่งไม่มีใครนั่งเร็วเนาะ มีแต่เดินเร็ว อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นแสดงว่าโหมดโหมดของนั่งโง่ๆคือช้าทุกขั้นตอนการทำอะไรช้าๆนะคะ จะช่วยให้เราอ่ะกลับมาอยู่กับตัวเองได้ง่ายนะคะก็คือการมีสติรู้อยู่ที่ตัวได้ชัด นะคะได้ชัดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาของการนั่งโง่ๆขอให้ทำใดๆก็แล้วแต่เคลื่อนไหวช้าๆนะคะเพื่อเป็นการเติมพลังให้เราเพื่อที่จะไปทำอะไรเร็วๆได้ต่อไปเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่ เราทำอะไรเร็วๆอะค่ะมันจะทำให้ธาตุลมอะแปรปรวนด้วยนะคะกินเร็วเดินเร็วพูดเร็ว คิดเร็วนะคะเหล่านี้จะทำให้ธาตุลมอ่ะมันเยอะเกินแล้วจะมีปัญหาท้องอืดนะคะปวดหัวนอนไม่หลับตามมาเพราะฉะนั้นการนั่งโง่ๆจึงแก้ได้ด้วยสามขั้นตอนด้วยประการฉะนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทำอะไรช้าลงนิดนึงนะคะโอเคเนาะ อ่า พี่อุ้ยมีอะไรเสริมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะเราเราต้องเลือกหินเพื่อที่จะทรีตไหมคะ
เลือกหินเพื่อที่จะทรีตเนี่ยก็คือความจริงอะค่ะ นอกจากอาหารที่ทรีตอะหินที่จะทรีตอะเอาวางไว้ใกล้ตัวแล้วนั่นก็คือเซเลไนต์นะคะเป็นหินที่ช่วยให้เรา มีคุณสมบัติเกี่ยวกับการล้างพลังงานที่เป็นพลังงานที่ไม่ดีออกไปจากร่างกายของเราจากจิตใจด้วยนะคะอ่ะพี่ไหมขอหยิบเซเลไนต์ให้หน่อยค่ะ
วันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อ้าวโทษค่ะโอ้
อันนู้นคือเซเลไนท์ฮะ
ไรโทษทีค่ะโทษทีค่ะ
ขอบคุณค่ะที่เลือกผิด ขอบคุณค่ะใครจะรู้เรื่องหินเท่าครูเนาะ เออเจ๊กันเนาะ นี่ค่ะอันนี้คือหินเซเลไนต์นะคะที่ได้รับมาใหม่นะคะ เซเลไนต์เนี่ยมีคุณสมบัตินะคะช่วยในการ detoxify ด้วยอย่างหนึ่งค่ะเกี่ยวกับล้างคลื่นแล้วก็พลังงานที่ไม่สมดุลเป็นพลังงานในแง่ ร้ายๆอะค่ะในอดีตอะเชื่อว่าเซเลไนต์เนี่ยช่วย ปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายได้ด้วยอะเหมือนพลังงานที่ไม่ดีในสมัยก่อนเขาเอาไปไว้ในห้องผู้ป่วยนะคะในโรงพยาบาลที่มีคนไข้ด้วยอ่ะเขาเชื่อว่า บริเวณพื้นที่ของภายในห้องที่ผู้ป่วยอยู่อ่ะน่าจะมีพลังงานที่ไม่ดีเยอะก็เลยใช้เซเลไนต์อะค่ะไปวางไว้ในห้องนั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เมื่อกี้ระหว่างที่เราทำสามขั้นตอนนะคะเราวางเซเลไนต์ไว้ใกล้ๆกับทุกคนด้วยแหละก็เลยจะเป็นการทรีทเมนต์อีกทีหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูให้จับให้ดูอีก
ก็นักเอาการนะเนี่ย
หนักเอาค่ะ นอกจากรู้สึกหนักแล้วรู้สึกดีไหมคะ
รู้สึกดี
มองแล้วรู้สึกเป็นไงคะ
เพชรนะ
มีความแวววาวนิดๆนะคะมีความแวววาวนิดๆ
แป๊บปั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 ๊บใช่ใช่
เดี๋ยวในเรื่องของประโยชน์ของหินเซเลไนท์ครูก็จะลงเพิ่มไว้ให้นะคะพี่อุ้ยมีความสงสัยในเซเลไนท์ไหมคะ
สงสัยว่าแล้วแล้วแล้วอันที่พี่ไหมหยิบผิดคือหินอะไรคะ
ฟลูออไรต์ค่ะ ที่พี่ใหม่อ่าที่ครูอ่ะพี่ใหม่หยิบมาสองก้อนเลยก็ได้ค่ะ ที่ครูเอาสองก้อนนี้มาเพราะว่าช่วงนี้อ่ะมันมีเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะไงแล้วเรามานอกสถานที่ฟลูออไรต์อะค่ะเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับอากาศโดยตรง นะคะเพราะว่าสีของฟลูออไรต์นะคะใน อี พี ที่สามมั้งที่เราพูดกันไป จะอยู่ที่จักระที่สี่หรือจักระหัวใจหรือจักระที่อยู่ในตำแหน่งของต่อมไทมัสเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของร่างกายเกี่ยวกับระบบหายใจ ก็เลยเอาติดมือมาด้วย ค่ะเอาติดมาด้วยขอบคุณค่ะพี่อุ้ยที่ถามแล้วก็พี่ใหม่ที่เลือกผิดก็เลยให้ได้ถามเนาะค่ะก็เลยเอาเอามาด้วยเพราะตอนนี้เรามาไลฟ์นอกสถานที่ครูก็เลยฟลูออไรต์และเซเรไนท์มานะคะ หวังว่าวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านค่ะถ้ามีอะไรยังไงสอบถามเกี่ยวกับ การดูแลสุขภาพได้ในเพจ Yoga with Kru O นะคะและสำหรับท่านใดที่ต้องการบำบัด healing ด้วยคลื่นเสียงด้วยหินนะคะหรือด้วยโยคะก็สามารถ walk in เข้ามานะคะ ที่โย Kru O โยคะสถานซอยสุสิริสามสิบนะคะถนนสุสิริตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดย Kru O นะคะเป็นผู้ดำเนินการสอนและเป็นนักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมไทยสัปปายะ นะคะโภชนะบำบัด วารีบำบัดสุคนธบำบัดและเรายังมีรัตนชาติบำบัดเชื่อมั่นว่าจะเป็นสถานที่แรกนะคะที่จะช่วยเปิดใจแล้วดูแลสุขภาพของคุณได้อย่างสมดุลและยั่งยืนในอนาคตต่อไปนะคะ โอเค เอาอีกนิดนึงค่ะเกือบลืมฝากค่ะ เกือบลืมฝากแบบลืมสนิท <laughs> ขอฝากนะคะในวันจันทร์ครูก็จะมีเวิร์กช็อปที่ Sticky Willy นะคะไปนั่งโง่ๆชิลๆได้นะคะเราจะจัด sound bath นะคะแบบเบาๆกรุบๆนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยรู้จักเกี่ยวกับคลื่นเสียงบำบัดอะค่ะสามารถติดต่อได้นะคะไปที่ Sticky Willy นะคะถนนยมราชเดี๋ยวจะ โพสต์ไว้หลังจากที่ปิดไลฟ์นะคะโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ก้องพี่สมัยและพี่อุ้ยนะคะที่อยู่หลังกล้องขอบคุณ ครูบาอาจารย์ในทุกๆศาสตร์นะคะที่ทำให้ได้มีความรู้มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะทั้งศาสตร์โยคะศาสตร์แห่งการธรรมชาติบำบัดนะคะต่างๆนะคะวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ